แล้ววันนี้ผมอยู่ในเกม yggdra Chronicle ครับ เป็นเกมมือถือแนว Turn Based RPG อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เลย สไตล์แอนิเมะแฟนตาซีสุดน่ารัก เล่นง่ายเล่นฟรี เล่นได้ทั้งวัน การต่อสู้นี่ก็เข้าใจง่ายมากครับ มีระบบการ์ดให้อ่าน ทุกคนจะได้ออกผจญภัยไปกับเหล่าวาคิลี่หลากหลายสไตล์เลยฮะ จากการที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมากเล่นได้ทั้งวัน ตัวเกมเนี่ยฮะสามารถเล่น auto ได้เลยนะ ไม่ต้องเล่นตลอดให้เมื่อยมือหรือจะเล่นเองก็ได้นะครับภายในเกมมีเนื้อเรื่องมี story ให้ดูเพลินๆอีกเยอะมากมายเลยนะครับก่อนที่เราจะไปผจญภัยเนี่ยเราต้องเสริมตัวละครเราให้เก่งก่อนเพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยจะมี monster ที่สูงขึ้นและก็เก่งขึ้นเพิ่มเรื่อยๆเราจะต้องอัปเกรดตัวละครเราอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เราจะหมดแล้วครับ EXP เราจะหมดแล้วก็ไอเหรียญข้างบนนี้ก็จะหมดแล้วครับเพราะว่าเริ่มใช้เลเวลเยอะแล้วอ่ะโอเคพอดีเลยเลเวล13น่าจะครบทุกตัวนะครับนี่13 13 13โอเคไปกันต่อเดี๋ยวดูดิว่าจะผ่านด่านได้หรือยังนะครับเมื่อกี้เราด่าน4นี่ครับเป็นด่านบอสนี่นะครับเอาพลังเราเยอะกว่าแล้วนะฮะแต่ก็ยังเยอะไม่มากเท่าไหร่นะครับก็อ่ะ
ผมลองจัดทีมใหม่สู้ดูครับ อัพตัวตีมารัวๆเลยครับ ไม่ได้เอาตัวมารุรุมาด้วยตัวโล่ครับ ตอนแรกก็ดีมากเลยครับโหฟันตายรัวๆจนมาถึง phase บอสไอเสือดาวตัวนี้นะนี้วัดกันหมัดต่อหมัดเลยครับเพราะเราเหลือ2มันเหลือตัวเดียวแต่แม่งตบปุ๊เอือแตกปุ๊เอือแตก
เนี่ย ตอน โอ้โหเสือมันกัดผมตายหมดเลยวะ
ทีนี้ผมก็เลยต้องปรับ meta ใหม่ครับผมเอาน้องมารุรุมายืนอยู่ตรงหน้าครับแล้วก็เสกโล่ทุก
ผม
turn แล้วก็เอาไว้ที่ตัวอื่นเนี่ยค่อยๆตีไปถ้า stamina น้องมารุรุไม่พอเนี่ยผมก็ใช้เอมิลี่
ฮะ
heal
หมามันหิวหมามันกัดโอเคไม่เท่าไหร่ครับคัน
นี่นะครับจะเห็นได้ว่าผมมีเกาะโล่ทุกตาเลยนะครับมันก็ทำให้เสือเนี่ยตีผมไม่เข้าจนสุดท้ายเจอดาบของน้องยูเลียฟาดไปครับนี่ฮะที่ผมติดอยู่มานานสุดท้ายก็ผ่านแล้วจนหลังจากที่ฆ่าบอสเสร็จเนี่ยผมก็มาเปิดกาชาต่อตู้น้องเอริกะ
ได้ ต่อ การตีภายในอีก19ครั้ง
เหลือการันตี19 ครั้งเนี่ยผมก็จะได้ลุ้น3ดาวแล้วครับก็รอลุ้นว่าจะได้น้องเอริกะไหมตอนนี้ผมก็เปิดจนครบโลแล้วฮะ
และ นี่ไม่ต้องสืบว่าน้องอะไรนะครับมาแบบนี้ปั๊บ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 อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะคือ เป็น ปุ๊บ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 นะโมตโมนะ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 โมปกปกตึกไป และตัวที่เรา มาออกมาเป็น ตกใจทำไมก่อน เอ้า อิสกาจู่โจมได้เป็นอิสกาจู่โจมนะครับการันตี1ครั้ง3ดาว
เรียบร้อยครับน้องเอริกะผม3ดาวหายวับไปกับตาแต่ไม่เป็นไรครับผมก็มีน้อง2ดาวอยู่ก็ยังใช้ทดแทนกันได้ครับยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวไว้จัดต่อดีกว่าครับมาอัพตัวละครกันหน่อยดีกว่าได้การ์ดมาเยอะมากแต่ดูก่อนตัวไหนได้3ดาวบ้าง
เอริกานี่มันตัวสงกรานต์ปะวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้นี่หว่า สรุปเราได้แล้วนี่หว่า
สรุปผมได้มาแล้วครับน่าจะรวมเศษจนครบเลยซึ่งตัวที่3ดาวเนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนกันครับแต่ก็คล้ายๆกัน
ก็ตัวนี้นี่หว่าน้องเอริกะงงอะไรวะ Apologize
ผมก็ได้จัดทีมลงไปสู้ครับแต่ไม่ได้เอาน้องเอริกาไปครับใช้เซตที่ผมสู้ก่อนหน้านี้ครับผมคิดว่าเซตนี้เนี่ยผมถนัดสุดแล้วผมก็สู้จนมาถึงด่านที่ว่าเราจะต้องผ่าน quest ครับด่าน 4-15 ตัวเนี้ยผมติดนานมากบอกเลยว่าเสือตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผ่านไหม
อันนี้ก็คือ meta ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นคร่าวๆนะฮะก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมาก
พอมาถึงด่านบอสเนี่ยฮะน้องมารุรุผมจะตายแล้วว่ามันต้องรีบกางโล่แล้วครับผมก็เลยให้เอมิลี่เนี่ยเพิ่มอีเทอร์ก่อนครับซึ่งโอกาสติดก็ 65% น้องฮิวก็เพิ่มมาครับแล้วก็ให้น้องมารุเนี่ยเสกโล่ครับได้ stamina มาอีก2หลังจากนั้นผมก็กางโล่ฮะตอนนี้ก็ปลอดภัยไปปลอดอย่างแล้วเดี๋ยวรอดูมันโจมตี
โอ้โอ้ไม่ใช่สิงโตแล้วครับอันนี้แมวบ้าน
ทีนี้ผมก็ใช้น้องวาคิรี่หมายหัวก่อนเลยครับแล้วก็ทำการซัดสิงโตรัวๆครับโฟกัสตัวพ่อตัวใหญ่ตัวเดียวครับนี่ฮะโดนไปครึ่งหลอดเกือบแตกน้องวาคิรี่ผมอยู่กันครบเดี๋ยวปิดท้ายด้วยอิสกาเลยครับนี่เพิ่งเปิดมาได้
ปั๊ม ยังไม่แตกแล้วเจอโบโลน่าเรียบร้อย finish นะฮะนี่เรียบร้อยครับผม3ดาวเลยนะฮะโอ้โหเป็นไงโคตรเอาอ่ะทุกคน
จนในที่สุดครับเราเคลียร์ quest นี้จบก็ปลดล็อกด่านจนได้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยก็ลองจัด meta ดีๆนะครับเอาตัวโล่ไปยืนนำและรีบมาเล่นกิจกรรมนี้เลยครับจะจบละ
นี่ปลดล็อกแล้วนะครับปีใหม่ไทยฉ่ำใจไปกับเอริกะปีใหม่ไทยฉ่ำใจไปกับเอริกะนะครับเข้าไปดูก่อนข้างในมีอะไรบ้างคล้ายๆกับแผนที่ประเทศไทยเลยนะฮะนี่ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างอู้มีมังกรนะครับก็ถ้าเราเคลียร์เสร็จนี้ก็จะได้รางวัลความสำเร็จตามนี้เลย
ด่านแรกๆเนี่ยดูจากพลังแล้วมันน้อยมากครับผมเราผ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากครับบอกเลยว่าโจมตีไม่กี่ทีมังกรแตกและได้ของ quest ไปแบบง่ายๆสบายๆครับแล้วมาดูด่านต่อไปกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เคลียร์ไปทุกด่านนั่นแหละครับก็จะได้ของรางวัลเยอะมากทีนี้มาดูตัวนี้ดีกว่าครับตัวบอสนี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน
นี่เป็นบอสสงกรานต์นะครับอุ้ยบอสสงกรานต์เป็นตัวอะไรเอ่ยหน้าคุ้นๆอาจจะเป็นจิ้งจกยักษ์อู้แต่ว่าพลังแนะนำ 5,200 เลยนะครับอันนี้พลังต่อสู้รวม 2,300 คือพลังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เอานาฬิกาไปสับโหแต่ว่าถึกมากเลยนะครับเนี่ยทุกคนดูดิ โอ้โหแม่งกระโดดทับทีนึงโล่เกือบแตกปั้งปึ้งเอาเฮือเรียบร้อยโล่หาย โอเคครับตอนนี้น่าจะเอริกาลาก่อนปั้งกระโดดทับเอริกาไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ปั้งตึ้ง อุ้งโอ้โห ตึ้งโอ้โหไม่ตีลังกาตก โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปดีกว่านะครับมีอีกเยอะเลยนี่ร้านค้านะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนร้านค้าสงกรานต์คืออะไรก็จะเป็นชิ้นส่วนของเอริกะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็มาหาได้นะครับรู้สึกว่าจะต้องไปทำ ไปลงดันของสงกรานต์นะครับก็จะได้เป็นเศษของอันนี้นะครับสามารถเอามาแลกซื้อชิ้นส่วนของเอริกะได้นะครับเป็นตัวละครที่มีเฉพาะวันสงกรานต์เลยนะฮะส่วนใครที่อยากจะแบบทางลัดเลยจัดไปเลยนะครับเหมือนผมเนี่ยนะครับก็เสกน้องเอริกะมาได้นะครับทีนี้ถ้าอยากจะให้แนะนำแพ็ค นะครับเดี๋ยวผมจะมาไปแนะนำเรื่องแพ็คกันหน่อยนะครับนี่ครับสำหรับแพ็คที่คุ้มที่สุดนะครับที่ต้องเติมเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าอยากได้เนี่ยก็คือแพ็คเติบโตสุดคุ้มนี้ได้ครับการที่เราเติมไปเนี่ยก็คือเราจะได้ของตามเลเวลที่เรากำหนดเลยนะฮะก็เนี่ยสมมุติว่าเราเติมทั้งหมด 499 บาทนี่ได้หมดเลยฮะ5 45 20 คือไหลไปเลยครับถ้าเกิดได้ไป60 นี่ก็ได้บัตรอีกนะครับทีนี้หรือว่าจะได้แพ็คเนื้อเรื่องก็ได้นะครับถ้าเราผจญภัยผ่านเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะได้รับนะครับเป็นคริสตัลเนี่ยคือรับสูงสุด 15,000 50,000นะครับก็คือแค่เติมครั้งเดียวแล้วก็เล่นอย่างเดียวเลย
ยังไงก็ฝากน้องเอริกาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่าง